วันนี้นะคะเราจะพูดถึงการลบจำนวนเต็มค่ะ การลบ จำนวนเต็มพูดถึง นิดนึงนะคะยกทวนย้อนไปนิดนึงนะคะว่าบนเส้นจำนวนของเรานักเรียนจำได้ไหมบนเส้นจำนวนของเรา ขวามือของศูนย์เราเรียกว่าอะไรคะจำนวนเต็มอะไรคะจำนวนเต็มบวกถูกต้องค่ะ1 2 3 4 5เรามาดูที่เส้นจำนวนนิดนึงนะคะ ขวามือของศูนย์เราเรียกว่าจำนวนเต็มบวกทางซ้ายมือของศูนย์เราเรียกว่าจำนวนเต็มลบ สำหรับวันนี้ครูจะพูดถึงจำนวนตรงข้าม จำนวน ตรงข้าม คืออะไรนักเรียนดู1อยู่ตรงข้ามกับลบ1 2ตรงข้ามกับลบ2 3ตรงข้ามกับลบ3ลบ4ตรงข้ามกับ4ลบ5ตรงข้ามกับ5ใช่ไหมคะดูใหม่1ตรงข้ามกับอะไรคะ1ตรงข้ามกับลบ1ลบ1ตรงข้ามกับใครคะลบ1ก็ตรงข้ามกับ1ต่อไปค่ะ2 2ตรงข้ามกับอะไรคะ ลบ2ลบ2ตรงข้ามกับใครคะ ตรงข้ามกับ2ต่อไปค่ะ3ค่ะ ลบ3ตรงข้ามกับใครคะ ตรงข้ามกับ3ลบ4ตรงข้ามกับใครคะตรงข้ามกับ4พอรู้จักจำนวนตรงข้ามได้ยังคะนักเรียนรู้จักยังจำนวนตรงข้าม5จำนวนตรงข้ามของ5คืออะไรคะ ลบ5ถูกต้องค่ะ ลบ6จำนวนตรงข้ามของลบ6คืออะไรคะ6ค่ะถูกต้องต่อไปค่ะ7ตรงข้ามจำนวนตรงข้ามของ7คืออะไรคะลบ7รู้จักจำนวนตรงข้ามแล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วนะคะเอาพอเรารู้จักจำนวนตรงข้ามแล้วเราจะพูดถึงการลบจำนวนเต็มนะเราจะตกลงกันว่า เรามาทำตามข้อตกลงกันนะคะ การลบนะคะการลบก็คือเราจะนำตัวตั้ง บวก จำนวน ตรงข้าม ของตัวลบ เรามาตกลงกันก่อนนะคะหลังจากที่เรารู้จักจำนวนตรงข้ามแล้วการลบจำนวนเต็มเช่น3ลบลบ5 3คือตัวตั้ง ลบ5คือตัวลบนะตัวตั้งก็คือ3บวกเราจะเขียนใหม่เป็นจากการลบเป็นการบวก จำนวนตรงข้ามของลบ5คืออะไรคะ จำนวนตรงข้ามของลบ5คือ5ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จากประโยคทางซ้ายมือเป็นการลบ3ลบด้วยลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งคือ3บวกค่ะจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือจำนวนตรงข้ามของลบ5คือ5นักเรียนจะเห็นก็กลายเป็น3บวก5จำนวนเต็มบวกเหมือนกันเราเอามาทำอะไรกันได้คะบวกกันจำนวนเต็มเหมือนกันบวกกันก็เอามารวมกัน3บวก5เป็นอะไรคะเป็น8ผลลัพธ์เป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบคะเครื่องหมายบวกเราไม่ต้องใส่ถูกต้องไหมคะนะเราก็จะได้คำตอบของ3ลบด้วยลบ5เอาใหม่ค่ะ4ลบ4ก็ได้ลบ4ลบด้วยลบ6ลบ4เป็นตัวอะไรคะเป็นตัวตั้ง ใส่ลบ4เอาไว้ ต่อไปตัวตั้งเสร็จแล้วต้องเป็นการจากลบเราใส่เป็นบวกบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบคืออะไรคะ ตอบคุณสิคะตัวลบคือลบ6เราต้องหาลบ6จำนวนตรงข้ามของลบ6คืออะไรคะคือ6ใส่เข้าไป คือ6เห็นไหมคะตอนนี้ก็ได้เป็นลบ4บวกด้วย6ย้อนไปนิดย้อนไปจากคราวที่แล้วเป็นการบวกจำนวนเต็มใช่ไหมคะจำนวนเต็มต่างชนิดกันถูกไหมตัวตั้งเป็นลบตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนต่างกันบวกกันต้องหักล้างกันถูกต้องค่ะหักล้างกันนะคะ เอาตัวเลขมากตั้ง6ลบออกสัก4เหลือเท่าไหร่คะ6ลบ4เหลือเท่าไหร่คะเอาตัวเลขมาหักล้างกันก็คือการลบกันใช่ไหมคะ6ลบ4เหลืออะไรคะเหลือ2มีเครื่องหมายเป็นอะไรคะมีเครื่องหมายตามค่ามากก็คือมีเครื่องหมายเป็นบวกไม่ต้องใส่ตอบได้แล้วค่ะนะคะตอบได้แล้วยากไหมนักเรียน ยากไหมคะ ลองใหม่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวตั้งเป็น บวก ลบด้วย5ลบด้วย5หลักในการลบตัวตั้ง คือ5 จากเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกจำนวนตรงข้ามของบวก5คืออะไรคะ คือลบ5เก่งมากนักเรียนเก่งมากนะคะเอาละ ต่อไปก็กลายเป็น2จำนวนทำไมกันแล้วบวกกัน ใช้หลักของการบวกเครื่องหมายต่างกันบวกกันต้องหักล้างกันเพราะฉะนั้น5เอาออกซะ5เหลือเท่าไหร่คะเหลือ0ตอบ0ค่ะถูกต้อง0ไม่ต้องมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบตอบได้แล้วเข้าใจไหมคะยากไหมลูกยากไหมไม่ยากเลยเห็นไหมง่ายๆนิดเดียวทำตามข้อตกลงของเรา หาจำนวนตรงข้ามให้ได้การลบคือการบวก ตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ทำได้ยังคะทำได้แล้วเนาะเราลองไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ